แต่คือเหมือนมันลืมเอาออกอะตอนนี้
เข้าวาร์ปน้อง
เดี๋ยวทิกเก็ตไปบอกเขาให้
เอาเจอขวดเจอขวดจะเก็บขวด
บอกเลย
โอ้โหเห็นขวดไม่ได้เลย
<laughs>
แต่เก็บไม่ได้นะ อ๋อนึกออก
อ๋อ
ขวาบนขวาบน
แล้ว
อ๋ออะไรอ๋ออีกแล้ว
ที่เราเวลไง
ขออะไรขอซะยาวเลย
ขวาบน ยิงมาเลย
ไปคุยกับลากมะม่วง
ไปไม่ได้น้องโบตรงนั้นต้องวิ่ง
โอเค
มันกระโดดข้ามไม่ได้
กระโดดกระโดดข้ามเลยเหรอ
<laughs>
จะเป็นโซลิงแล้วไง
ทำไมไปไม่ได้นี่ อ๋อนี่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 
ได้ดิ
เอาแล้วแล้วนี่เพิ่งเริ่มต้นนะ
โธ่
<chuckles> ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
คุยกับ NPC เลยครับแล้วก็เข้าไป
อันแรกครับ
เอามะละกอมาหรือเปล่า
เอามาเอามา
เอามาตี
ไปเข้าไป
มัน
แต่อีวิวดุดไปก่อนก็ได้ชั้นแรก
ออกไปชั้นสามครับ ไปเดินมาคุยให้ละ
อ๋อมันติดอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
เป็น แล้วรำคาญตรงนี้เลยแหละ
นึกว่ากระตุกใช่ไหมนึกว่าคอมตัวเองกระตุกใช่ไหมระวังตาย
เอ๊ะ
พระตอนนี้มาฆาตกรรม
safety ตัวเองไว้อันตเน่ safety ตัวเองไว้ safety รองเท้าตัวเองไว้ เออ ไม่งั้นก็อันนี้ก็ได้ครับแซนไว้แซนไว้ นี่หลังกัปตันดีกัปตันนี่อัมกับนี่กัปตันอเมริกานะ
รีบเดินตามที่พี่ปอกลัวติด
อะไร
กับตันเมกาโน่
ต่อหมอ
เออใช่นั่นกัปตันอเมริกาโน่นะ
<laughs> มีโลและกาแฟ
แซนไว้น้องโบแซน สวย เก็บอันนี้ด้วยกุญแจเงิน
เก็บของเก็บขยะ
คีย์ได้เลย โอเค น้องโบมีปั๊มมือป่ะ
ปั๊มมือคือ
มีได้ปั๊มมือมา ก็พวกไวท์สลิมพวกอะไรเงี้ยเอามาป่ะ
มันมีแต่
มี
บูโพชั่นอะ
เอาโอเคโอเคไม่เป็นไรเออน่าจะโดนเบาอยู่เพราะว่าไม่ใส่เสื้อน้ำแล้วคิดอินเยอะอะน่าจะเบาอยู่นะ
พี่โบถอยน้องโบถอยนะ ระวังโดนตีนะ ไปไหนล่ะไอตัวปลาหมึก จะไปดูก่อน
อ๋อมันต้องคุยกับไอ้นี่ไง
อ๋อนี่คือกับสลาย
คุยกับปะการังไง หลับเรียบร้อย
คุยกับรากมะม่วง
<laughs>
<chuckles>
กวนตีนขมับแม่ง
<laughs>
<laughs>
มันก็จะตึงๆหน่อยนะอันเนี้ย
อันนี้เปลี่ยนเสื้อน้ำนะใช่ไหมชั้นนี้ปะ
ไม่น่าจะอีกชั้นป่ะอันนี้ใช่น่าจะชั้นเป็นชั้นไอตัวนั้นน่ะไอชื่ออะไรอะไอตัวถือหอกอะอควาแมนอะ
อ๋อข้อแมน
เออ ผมเห็น
เอาแล้วเราฆ่าหมดนี้เราจะตายนะเนี่ย
อ้าวลืม
ไม่เป็นไรป่ะน้องโบไม่เป็นไรหรอก ไม่ตายหรอกเรา
โบลอนนี่ก็ได้หรือยังไง
เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวตายไปด้วยกัน
เอาเหรอ
ถ้ารอนี่ตายแน่นอนโดนมอนลุม
เอาหรอก
มาแล้ว
เอาตัวไปเคลียร์เดี๋ยวเจอเพื่อเก็บซีค่าหน่อย
น้องโบแซนไว้น้องโบแซนไว้แซนไว้ หมดยังวะข้างบน
ต้องกลับไปเคลียร์ข้างหลัง
ใช่ใช่ใช่ต้องไปเข้าข้างหลัง เฮ้ยเอาว่ะ safety wall ให้ด้วยว่ะของแท้ว่ะ
แน่ไหนล่ะ
โอ้โฮ ไม่ธรรมดา
เออแม่รู้งานนะเนี่ยตอนนี้เขาพัฒนาแล้วเนี่ย นี่เป็นไง safety wall โหแซนให้ด้วยอะนี่เป็นพิษมืออาชีพปะเนี่ยเป็นพิษแนวหนึ่งกดโจรสลัดแล้วเนี่ย
โอ้โห
เอาว่ะ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพีโนหนึ่งนี่ตัวงอแล้วเนี่ย
โอ้ยเซ็งอีสาหร่าย
อันนี้ที่มันดึกๆนี่คือเป็นเพราะแมปมันใช่ไหมคะเนี่ย
เพราะสาหร่าย
ใช่มัน stop break มัน stop break เรา
ถ้าอยากให้มันดีๆก็กดคุยกับสาหร่ายให้มันหายไป
ก็จะทรมาน
<laughs>
น่าเบื่อตรงนี้ก็แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวชั้นหน้าหนักกว่านี้อีกมันมี water ball ด้วย
ใส่เสื้อน้ำครับ
อันเนี้ยควรใส่เสื้อน้ำนะ
กดธาตุน้ำด้วย
ตายตันตาย
อุ้ยยังไม่ได้ กดยาธาตุน้ำขาว
เฮ้ยโดนถอดเรียบร้อย เดี๋ยว
ไม่โดน
คุยการลากมะม่วง
ใจเย็นนะครับ
มากครับ
พี่ดูดิ
เรียบร้อย
<laughs> พีโนหนึ่งพี่
แข็งไปอีกแล้วหนึ่ง พิโน่หนึ่ง
แข็งหมดเลย
อ้าวแล้วมันเป็นเสื้อกันฟอนไม่ใช่เหรอทำไมมันแข็งอ่ะ
อ่ามัน
แข็งครับยังไงก็แข็ง
ดานนี้การฟอสไม่ได้
มันพอจัง่ไงก็แข็ง
นอกจากอีวีตุย
เอ้า
เฮ้ยดูดิ
เดี๋ยวเกมบอกมันจะง่ายเกินไป
โอ้ย โอ้ย
มีคนรับ damage แทนละกดลง
ทำไมพี่หนุ่มไม่เออเออเออ
เออ
เออ
เฮ้ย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 จะตายน้องโบแซนหน่อยแล้วแซนหน่อย
<laughs>
<chuckles>
โอ้โห
เนี่ย ยังไหวไหมพี่หนุ่ม
เนี่ยผมเริ่มระทวยเหมือนกัน
โอ้
มาก
นี่หว่า <chuckles> ไม่ไหวเหมือน
โธ่
เกือบเลยเมื่อกี้ดีปั๊มทัน ไอ้ มอนไงมันลุม ดูดิอ่าไหวไหมอ่ะ เรียบร้อยเอ้ยเอาวะเอาวะ
ไหว โอ้คือ
เออกัปตันจริงว่ะ โดนอะไร โดนอะไรทำไมกระตุก
โดนน้ำไง
วอเตอร์บอลเหรอ
มันก็บอลนะ
เอ้าถอดอีกแล้วบ้าเอ้ย
ทำไมเธอโดนถอดบ่อยจัง
เออ พร้อมถอดไง
ใจง่ายเนี่ยของถอด
มาอยู่อะไรตรงนี้ว่าเราเนี่ย
<chuckles>
เก็บใจเงินด้วย
นี่มันเรามันส่วนเกินนี่หว่า
พี่หนุ่ม อันนี้อันนี้
<laughs>
นี่ไง
นี่เออ
นี่ไงนี่ไง
เออ
อ่านั่นแหละถูกต้องน้องโบต้องแซนตรงที่โดนตีถูกต้องครับ เยี่ยมมาก
เดี๋ยวพี่เจนครับพี่เจนครับ พี่เจนแข็งแล้วหนึ่ง โบเดินกลับมาหน่อยโบเดี๋ยวโดนมอเตอร์บอลเดินมาหน่อย
นี่ไงโดนอยู่เนี่ย
<laughs>
โอเคเข้ามาครับ ต่อไปจะไปตบบอสแล้วนะ
อุ้ยเข้ามาลึกเหมือนกันนะเนี่ย
พร้อมนะเข้าเลยนะ เฮ้ย ตก
ลูกแข็ง
น้องโบแซนไว้ แซนไว้แซนไว้นั่นแหละถูกต้องครับ เรายังเลยตัวหนึ่งเหรอ
ในตัวหนึ่ง มันจะเกิดแล้ว
อ๋อนี่ไงโอ้เรียบร้อยแข็ง
แข็งกันหมดเลย
วัตบอลโดนเมื่อวันเนี้ย
ไม่โดนธาตุน้ำ
โอ้ย โอ้ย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 
ดูพี่หนุ่ม
วอเตอร์บอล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 อย่า
พี่หนุ่ ม
ไปคุยกับ
โอ้ยมัน
พี่หนุ่ม
เรียบร้อย
โอ้ยยังไม่ตาย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย โอ้มัน water ball รัวเลยอ่ะ
น่าชนะแล้ว
เรียบร้อยว้าว
เฮ้ยยังไม่ได้ฆ่าเลยโอ้โหเมื่อกี้รับดะ
นี่หนุ่มช้าไง
เฮ้ยนี่ไงมีกุญแจทองด้วย
ไม่เป็นเงินเอาอันไหน
เก็บ เฮ้ยเธอเก็บไปแล้ว
เอากล่องไหนหนึ่งสองสาม
กล่องไหนให้น้องโบเลือกน้องโบหนึ่งสองสาม
อ่ะกลาง
กลาง
กลาง
ปั๊บ โอ้โห
ปั๊บดาว ไป
เรียบร้อย
ลงไปข้างล่างแล้วจะเอาเปิดกล่อง
โอ้โหมี โอ้ลืมลงคาถาเลยชยันโตอ่ะ
กุ๊กแม้คาถาเหล็กไม่ดรอปเลย
ไป